เอ้า 310 H เองทุกคน กราบสวัสดีคนไทยที่มาดูวิดีโอนี้กันด้วยเลยนะครับ ทุกคนก็ ห่างหายกันไม่นาน พอสมควรนะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับ ทุกคนก็ ปิดเทอมที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็ผมก็ไปแก้งานนะโอเคก็ จะลงคลิปบ่อยๆแล้วนะจะพยายามนะโอเคนะครับ ทุกคนก็วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Free Fire Garena เกม Garena Free Fire นะครับผม Garena เกมวัซัน โอเค วันนี้ผมก็จะมา สอนเข้าเซิร์ฟต่างประเทศนะครับ ผมเป็นเซิร์ฟอินโดนีเซียนะครับ ผมก็ ใครที่ยังเข้าไม่ได้ก็ดูคลิปนี้ก็เข้าได้แน่นอนนะครับ ก็อันดับ ก็ ให้เรามีเกมตัวเกมนะครับ ก็เกม Free Fire เซิร์ฟไทยนี่แหละ แล้วก็มีอีเมลนะครับ หรือ พวก อีเมลที่เรายังไม่เข้าเกมอะครับ ทุกคนก็คือเราเป็นอีเมล YouTube อีเมล Google นะครับ โอเคนะครับผม อันดับต่อไปให้เรากดไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ ทุกคนก็ฟันเฟืองอยู่ด้าน ขวามือบนนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะเร็วนะครับ ทุกคนก็รีบๆทำรีบทำรีบเสร็จนะครับ ทุกคนก็กดไป ให้เราไปเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ ทุกคนให้เป็นภาษาอินโดนะครับ ก็ กดไปอยู่แถวกลางนะครับ ทุกคน แถวกลางอันที่2โอเคก็ให้เรากดปัดเกมออกก่อนนะครับ ทุกคน โอเคนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็กำลังเข้าเกมนะก็รอเกมดาวน์โหลดนะครับ ทุกคน คือเน็ตช้านะครับ ทุกคนเน็ตก็ช้าเลยนะ โอเคนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็เกมโหลดเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะก็ให้เรากด logout ไปเลยนะครับ อย่ากดเข้าเกมนะ กด logout ไปโอเค ก็กดปุ่ม3จุดนะครับไข่ปลาเนี่ยเป็นรูปคล้ายๆกัน อยู่ด้านขวานะครับ ทุกคนกดไป แล้วก็กด Google นะครับ คือบางเครื่องเขาก็จะขึ้นให้เรากดเลยนะ บางเครื่องก็ให้เรา ใส่เอานะครับ คือใส่เป็นอีเมลแล้วก็รหัสผ่านเองเนาะบางเครื่องนะ เครื่องผมจะเป็นแบบให้เรากดเลยนะครับ ทุกคนก็หาอีเมลที่เรายังไม่ได้ใช้งานกับเกมนะครับ ทุกคนก็อยู่ด้านล่างสุดเลยของผมก็ กดเข้าไป ก็กดเข้าไปนะครับ ทุกคน โอเค เมื่อกดเข้ามาได้แบบนี้ให้เรากดเริ่มเกมเลยนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่า สำเร็จแล้วนะครับ ทุกคนคือ ทำได้แล้วนะ คือไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วก็ให้เขาก็ให้เราเลือกนะครับ ว่าให้เล่นเซิร์ฟไทยหรือเซิร์ฟต่างประเทศก็เซิร์ฟอินโดนะครับ ก็กดเล่นด้านล่างนะครับผมก็กดโอเค โอเค โอเคมาขันอะไรตอนนี้นะอัดคลิปอยู่โอ้เวลาไม่อัดคลิปแล้วไม่ขันเนาะจับต้มเลย ก็รอเกมนะครับ ทุกคนคือโทรศัพท์ช้าเน็ตก็ช้าช้าไปทุกอย่างเลยนะครับ ตอนนี้ โอเค เข้าได้แบบนี้ให้เรากดเลือกเลยนะว่าจะเอาแบบกลางๆหรือเล่นแบบ ผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่นะก็ผมเอาเป็นผู้เล่นใหม่นะผมพอดีผมกาเกินนะครับทุกคน โอเคนะครับ ทุกคนก็ รอเกมเขาเข้าแล้วก็กดออกนะครับ ก็ ไปเจอกันตอนผมกดออกเกมนะครับ ทุกคน โอเคนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการกดออกเกมที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ ตั้งชื่ออะไรเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วก็เรามาดูที่กิจกรรมของเกมเลยนะครับ ผมของเซิร์ฟอินโดนะ โอเคก็กดไปที่รูปปฏิทินละกันผมขอเลือกแบบนี้เลือกเลยเรียกแบบนี้นะครับ ทุกคน ก็เช็คดูนะครับ ใครที่อยากศึกษาอะไรหรือมาดูรายละเอียดมากกว่านี้ก็สามารถเข้ามาเกม แล้วก็ เข้าเซิร์ฟต่างประเทศมาดูเองได้นะครับ ผมก็กดให้ผ่านๆนะ ดูครับทุกคน คือกิจกรรมเขาให้ทำภารกิจอ๋อนะไม่ได้เติมนะ บางกิจกรรม โอเคนี่ก็คือชุดใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวก็เข้าประเทศไทยครับ ทุกคนไม่ต้องห่วงครับ เตรียมตังค์ไว้รอเลยนะ เตรียมตังค์ไว้รอเลยนะครับ เดี๋ยวก็เข้าเซิร์ฟประเทศไทยนะ โอเคอ้าวกิจกรรมเขาเป็นกิจกรรมแบบลูกหมุนนะครับ ลูกหมุนเขาเรียกอะไรวะไม่รู้อะลูกล้อเหรอยังไงไม่รู้ โอเคก็กดไปเลยนะครับ ไอวอลขอให้เติมแค่100เพชรเท่านั้นนะครับดึกได้รับเลยนะ skin ice wall ใหม่เนาะรับไปเลย ก็กระทะ70เพชร diamond ของเขาดีจริง กระทะบิย่านะครับ ทุกคนก็เป็น skin เนาะ โอเค ก็ตามนี้เลยนะครับ ทุกคนหน้านี้ก็เป็นนักแข่งเขานะ ด้านนี้ก็เป็นของทีมนักแข่งเขานะครับ ทุกคน โอเคนะครับทุกคนเราก็มาดูที่ร้านค้ากันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรที่เหมือนไทยไหมก็กดไป โอเคเราก็มาดูด้านล่างนะครับ อันที่เป็นจุดแดงๆเนี่ยอาชีพที่ไรนี่เครื่องขาง เอาทุกคนมีขายด้วยนะครับ ทุกคนเอาเหมือนหัวข้าวต้มมัด <laughs> โอเคนะครับ ทุกคนก็มีจุดไปขายด้วยเนาะก็ราคา360เพชรนะครับ จาก 1,200 เพชรนะโอ้ให้ตายสิพระเจ้า โอเคแล้วก็ กดขึ้นไปเรื่อยๆเลยใครที่อยากจะเข้ามาดูแบบรายละเอียดก็สามารถ เข้ามาได้นะครับ ดูดีครับทุกคน บัตรเปลี่ยนชื่อบัตรเปลี่ยนชื่อว่าสั้นบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับผม390เพชรเนาะประเทศก็450โอเคนะครับ ก็เรามาดูขึ้นไปเรื่อยๆกัน อันนี้คือสัตว์เลี้ยงเนาะสัตว์เลี้ยงเขาก็ขายแพงนะครับทุกคน คือบ้านเรา199ใช่ไหมอันนี้คือ600เพชรเลยทีเดียวนะครับ ทุกคนก็ ขึ้นไปอีกก็จะเป็นพวกต้ากันเองนะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะ skin รถ โอเค เรามาดูที่ท่ากันนะครับ ว่าจะมีท่าอะไรขาย มีท่าคนปนจนปนโลก <laughs> ครับทุกคนดูดี550เพชรเลย พวกท่าแบบนี้เนาะ ถ้ากิจกรรมนะครับทุกคนท่านี้ก็350เพชรก็ถูกกับบ้านเราอยู่เนาะก็บ้านเรา399นะครับทุกคน แล้วลงมาโอ้โหมีท่าเยอะมาก มีท่านี่ขายด้วยทุกคน เอ้าทุกคนมีท่าไก่มีท่าไก่ด้วย เอ้า310เพชรเองทุกคน เอามาเจิมนี้ไม่มีอะไรเลยอะไรใช่ไหมเนี่ย โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เลยเนาะก็ใครที่อยากเข้ามาดูก็สามารถเข้ามาดูเช็ครายละเอียดใหม่ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดเดินใหม่จากช่อง ForddeChannel2 ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย